กับการขึ้นมายืนเป็นกองหน้าเลย เอาละครับโอ้โหคณะเดินเข้าหาเร็วเลยครับอเมดเราเสียบอลมาแล้วพันธมิตรซัดลูกนี้โอ้โหยังไงโอ้โห 1-0 ครับ
โอ้โห จ่ายแบบไม่มีห่วงบอลเลยนะครับคณะเห็นว่าเสกสรรน่ะอยู่ในตำแหน่งพันธมิตรอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับแล้วก็กดด้วยซ้าย สวนตัวของกัวเล
ออกทางขวานะครับที่คณะ แทงข้างบนเฟรดิโอบราวครับบราวพาเข้าไปกรอบโทษบราวยิงเองลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับโอ้โหเจ็ด จักรพันธ์ มาทีสตองครับ ทีสตองให้ข้างในคณะสวยเลยปุรเชษฐ์เข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้
เนี่ย
เรียบร้อยครับ
การเล่นบอลจังหวะเดียวมันเร็วครับ แล้วดูปั่น โอ้โห แต่ก็ต้องชมว่าทางปุรเชษฐ์ยิงดีมากๆครับจับทีเดียวแล้วปั่นด้วยซ้ายไปเลย ข้ามทางเซ
เอาละครับ หลุดมาสวยลูกนี้มีโอกาสอู้เอาละครับ
ทองยังมีโอกาส ดูจังหวะทำชิ่ง 1-2 ให้กลับไปสวยด้วยนะครับ ไม่ต้องให้บราวน์แล้วครับซัดเองเลยครับเต็มข้อ
จังหวะประสานงานของสรวิทย์กับคณะนะครับ จังหวะให้ของคณะครับ
คนคืนให้ปรเมศปรเมศให้มาคณะดีดออกปรเชษฐ์เรียบร้อยครับ
ต้องได้แล้ว ได้แล้วครับโอ้มันล่อเป้ามากๆครับบราวน์ มุมมันไม่มีคืนมาแล้วโอ้โหให้ตรงนี้เหลือๆเลยครับ พระคณะถวายพานมาครับถึงปุรเชษฐ์ซ้ายเอี้ยวข้างถนัด
เนี่ยครับกลางสนามเมืองทองเก็บหมดเลยครับ
เอาละครับให้ต่อมาอีกทีหนึ่งคัคณะกระชากแล้วก็มีโอกาสเปิดโด่งมาโล่งๆโขกเรียบร้อยแล้วโอ้โห4-1ครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับเมืองทอง
โอ้โห รัวถึง เนี่ย
ต้องมีโชคช่วยด้วยเหมือนกันครับ ถ้าจะลุ้นเอาประตูชัยกัน
คณะดีดมาปรเมศหลุดเลยครับปรเมศแตะหลบได้ประตูโล่งๆปรเมศงัดเรียบร้อยครับโอ้โห 3-2 ครับโอ้โห
บอลตกมาแล้วกระดกให้ขึ้นมา
ไม่ล้ำ
แล้วปรเมศก็ ความอยู่นะครับ
โอ้โห ปรเมศแตะหนีมาก่อนครับแล้วก็เนี่ยจังหวะยิงต้องชมครับเพราะว่ายิง
ซิโซโก้ข้างในว่างอยู่ซิโซโก้เปิดมาลูกนี้จับแล้วก็โล่งๆยิงเรียบร้อยโอ้โห เป็นแค่คณะคำยกครับยิงให้กับเมืองทองหนีเป็น3-1
เจ้าหนูวัยเพียงแค่ 20 ปีครับคณะคำยกที่แล้วเวลาน่ะมีนะครับจังหวะจ่ายมาก็จ่ายดีด้วยครับอาลีซิโซโก้ ยิงสวนตัวของกิติพันธ์เข้าไป จับด้วยขวานะครับแล้วก็ดึงจังหวะยิงสวนตัวด้วยขวาครับ
เบิ้ลทีเดียวปรเมศบลาวโมงต่อในกรอบเขตโทษบอลแล้วเหมือนตั้งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหคณะคำยกอยู่ถูกที่ถูกเวลา
โมงมาเนี่ยอาเมรุนปล่อยบอลตกโอ้แล้วบอลมันพุ่งมาครับแล้วโอ้โหเขาก็เป็นคนไปบล็อกแล้วกลายเป็นว่าโมงมากลายเป็นได้แอสซิสต์เลยครับ ทางด้านของบราวน์
บอลคู่นี้บทจะยิงกันก็ มันก็มากันอย่างนี้นะครับ
ครับ
5 ประตูไปแล้วครับปรเมศหลบไป1แหวกไป2มาได้ปรเมศลุยมาเองปรเมศเข้าไปในกรอบโทษไม่ถึงครับตองดักได้แต่ว่าบอลยังเก็บได้ลากเข้ามา ซัดลูกนี้โอ้โห 4-2 ไปเลยครับ นาทีที่39ครับคณะคำยกคนเดิมฮะ
2 ประตูแล้วครับคณะดูครับโดนสกัดไปมาเข้าทางของคณะแล้วคณะเนี่ยเหมือนจะล้มไปโดนเบียดตรงนี้แต่ว่ายังหาจังหวะแล้วยิงได้ครับโอ้โห ยัดแสกหน้าของเซคิดไปเลย
ยิงประตูกันเยอะมากครับคู่นี้ นำ2ประตูอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับเมืองทอง
ประกรณ์เกียรติครับ อ้าวจังหวะนี้ช้าแล้วโดนดักได้ประตูโล่งๆเอาไงครับก้มหน้าแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยเสียแบบนี้โดนคณะคำยกครับยิงให้กับเมืองทองหนีเป็น2-0
โดนเร่งเข้ามา โดนเบียดแล้วก็เสียบอลไปครับ พยายามจะไปคุมเส้นประตูแล้วนะครับสำหรับประกรณ์เกียรติแต่ก็ช่วยอะไรทีมไม่ได้มาก ดูมุมนี้อีกทีเลยครับมองแล้วโดนถึงตัวทันทีเลยครับโดนเร่งเข้ามาจากกรวิทย์ครับ
เล่นมาแล้วนะเมืองทอง
เล่นเร็วเอมิโลบักหักกลับมา ได้ซัดด้วยซ้ายครับติดบล็อก อีกทีติดด้วยขวาครับ 4-0 ครับคณะคำยกครับ โอ้โหวันนี้โลบักนี่ต้องบอกว่า มีส่วนในครับทุกพื้นที่ของการได้
ThaiLeague ซีซั่นนี้ด้วยนะครับ เนี่ยจากตรงนี้ครับที่กระชากหนีหม่อมองลวินมาดื้อๆเลยนะครับแล้วหักมาให้กับคณะ
เล่นเส้นพาเข้าในมายัดในมาแล้วเบิ้ล KakanaKhamyok วางเท้าซัดโอ้โห เรียกว่าล่อเป้าใส่ทัศพิชาเลยครับ 3-0
โอ้โหไปกันใหญ่เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นง้างกดตรงนี้โอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆครับทัศพิชา กลายเป็นประตูที่น่าจะทำให้ เมืองทองยิ่งมั่นใจแล้ว
แรกลูกนี้มงสกัดออกมาได้ครับและจะได้โต้ไหม ไม่ได้ครับมาแต่งเองต้องวิ่งเองครับ กิติพันธ์อ้าวติดครับกิติพันธ์ประตูโล่งๆแล้วลูกนี้ 3-1 ครับ โอ้โห สุดช็อกเลยครับจากที่ออกมาดีๆครับไปเข้าทางคณะอีกทีหนึ่งแล้วต้องชมลูกขยันของคณะที่วิ่งตามบอลแต่แรกครับ
โอ้โห พยายามจะแปจังหวะเดียวให้เพื่อนครับ โอ้เปิดติดแบบ อาจจะโอ้โห จังหวะนี้ พลาดเห็นครับกิติพันธ์ โอ้แล้วประตูนี้มันประตูสำคัญด้วยครับว่าเมืองทองต้องการลูกที่3เพื่อที่จะ ทิ้ง
เอวินม้วนไปบอลยังไม่ออกไม่มีสัญญาณปรเมศล็อกเข้าขวาปรเมศคืนกลับมา จับแล้วโยกเข้าซ้ายซัดลูกนี้ 2-1 ครับโอ้โหเต็มๆครับลูกนี้ ว่าเต็มข้อครับคณะ
โอ้โหจังหวะยิงเสียบมุมเข้าไปเลยครับ2-1ครับทางเมืองทองขึ้นนำครับประตูที่5ของคณะคำยกในฤดูกาลนี้ครับ โอ้ ลูกนี้
เหมือนกันว่าบอลออกไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการเช็คอะไรหรือเปล่า นะครับแต่ดูจังหวะนี่ยิงสวยมากครับนะ
เป็นแอสซิสต์ของปรเมศอาจวิไลนะครับจังหวะดึงแล้วก็ไหลให้ทางคณะครับ ดูครับจับขวาโยกหนีตัวประกบ และยิง
เมลวิน ดึงคล้องหนีมาเข้าเหลี่ยมเท้าขวาและหักมาตอนนี้สอดมาของคคนะครับโอ้โหสุดสวยเลยครับจังหวะเข้าทำชุดนี้ของเมืองทองตีเสมอได้สำเร็จนะครับ โอ้โหจากจังหวะ พลิกของเมลวินแล้วให้กับคคณะที่สอดมาครับ 1-1
และสำหรับเจ้าC4 เดี๋ยวดูอีกครั้งนึงครับโอ้โหจังหวะ turn ของเมลวินหนีโมเนลทอมเบียมาแล้วให้มาเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับ จังหวะที่คาคณะสอดมาเนี่ย ดึงเก็บ1จังหวะ
พิชัยอุทราโอ้ยัดมาสวยครับกรวิทย์ให้ต่อมาแล้วแตะลูกนี้ดีดโล่งๆพาทิกสตายิงโอ้โหไปตรงตัวจะซ้ำอีกทีหนึ่งปรเมศกระดกแล้วก็โดนสกัดไว้ก่อนยังพยายามเกี่ยวกลับมาใหม่ได้ยิงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับ คณะคำยกครับลูกนี้นี่สกัดมาเข้าทางปืนนะพอดีครับก็2-0เลยครับ
โอ้โหนี่แสกหน้าบุญเกียรติเข้าไปเลยนะครับลูกยิงของคณะคำยกมาแล้วดูท่าดีใจของเจ้าตัวนะครับเจาะเข้าไปตรงนี้คืนกลับมาสวยแล้วนะครับให้กับจอห์นแพทริกสตาร์พยายามยิงหักข้อครับแต่ว่าไม่พ้นมือของบุญเกียรติสกัดกันไม่ขาดโอ้โหไปชะงักกันเองแหละครับโหม่งมาตรงนี้มาเข้าทางคณะโอ้โหหวดตรงนี้นี่เน้นเอาแรงแม้ว่าบอลจะไม่ได้ถึงกับหนีมือของบุญเกียรติแต่ว่าน้ำหนักนี่มันแรงมากครับแล้วก็ระยะใกล้ด้วย เป็นจังหวะที่คณะเนี่ยพยายามจะกระดกมานะครับ
เข้าในมาครับกรวิทย์เบิ้ลเร็วแล้วให้ที่คคณะได้เดียวกับกิตติพันธ์ครับโอ้โหไป 4-1 แล้ว โอ้โหจังหวะเล่นวันทัชครับเมื่อสักครู่ของเมืองทองครับ4-1
ดูว่าจาก ตรงนี้ครับที่เล่นจังหวะเดียวครับโอ้โหแล้วคคณะนี่หลุดจากกับดักล้ำหน้ามาได้ครับก่อนที่จะเอียงซัดลูกนี้นี่หลอกยิงเสาแรกด้วยนะครับ โอ้โหเมลวินแล้วตรงนี้นี่ก็ลวิทนะครับที่ต่อมาจังหวะเดียวครับ โอ้นี่ทำสวยทุกลูกเลยครับสำหรับเมืองทอง
ดูโรบักแทงต่อมาปรเมศคืนไหมกลับมาตรงกลางแล้วก็ขวามีจะยิงเองสุดในยังได้เกาะเป็นโอ้โหคณะจิ้มเข้าไปเฉยเลยครับ2-0แล้วเจ้าตัวยิงเข้าแบบงงๆครับโอ้โห
ดูครับพาบอลขึ้นมาชุดนี้ครับเอมิลโรบักให้มาที่ปรเมศ เนี่ยคือเหมือนเงื้อจะยิงตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับโอ้โหแล้วจิ้มเข้าไปเลยครับคคณะ คือศิรดนัยเนี่ยจะยิงทีแรกแล้วก็บอลมันทะลักมาเข้าทางของคคณะพอดีเนี่ยครับเกี่ยวมาได้โอ้โหจิ้มด้วยซ้ายเข้าไปครับ